ได้เลยครับ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ พวกเราเก่งน้ำปิ
เก่งน้ำปิ ง
ง
นี่บอกเลยนะว่ามีคำถามเยอะมากจริงนะที่อยากจะพูดคุยนะครับเดี๋ยวเราเชิญทั้งสองท่านนั่งก่อนนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแบบยาวๆเลย
ขอบคุณครับ
ได้เลยครับ
นะฮะใครนั่งก่อนดีคนมีอายุเยอะสุดนั่งก่อนก็คือพี่นั่นเองนะฮะ
เลย
<laughs> นะฮะอ่ะสองคนบอกเลยว่าช่วงนี้ แล้วก็แบบ
ครับ
ซีรีส์ของคุณคือมันดีมากๆจริงๆนะฮะ
จริงเหรอพี่เจ้ย
ใช่ฮะพ่อหมอสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
<laughs> เข็มจิรสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
พี่ได้เห็นผ่านตาบ้างไหมครับ
ได้เห็นอยู่แล้ว โอ้โห บอกเลยทุกคนมีใครไม่ดูบ้างนะฮะ รู้สึกยังไงบ้างได้รับการตอบรับที่ดีมาก
โอ้โห รู้สึก ดีใจ พูดกี่ครั้งก็ดีใจครับ มันแบบ มันเกินความคาดหมายมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับผลงานเราไปแล้วอะไรแบบเนี้ยที่เหลือ ก็ ฝากพี่ๆเอ็นดูด้วยอะไรเนี่ยแต่พอ feedback มันออกมาโอ้โห
ๆครับมันดีมากจริง
ดีมาก
ทุกอย่างมันดีมากๆจริง
ครับ
เสียงภาพทุกอย่างมันดีมากจริงนะฮะแล้วพี่รู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึก ดีใจครับที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอยู่ใน timing ที่กำลังดีเนาะแล้วก็ความตั้งใจของพวกเราที่ทำมาแบบเป็นปีๆเลยอ่ะคือเราก็รู้สึกแหละว่าโอ๊ยคนจะ get ไหมเพราะว่าเราออกงานเราก็ได้แต่บอกว่าโอเคกำลังถ่ายทำอยู่เราจะพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะเรื่องวัฒนธรรมนะอะไรเงี้ยมันฟังดูแบบโอ้ย cliché ฟังดูวิชาการอะไรเงี้ยแต่พอมันถึงเวลาที่มันออกมาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนรุ่นใหม่หรือว่าคนไม่ว่าจะ
ครับ
gen ไหนอ่ะจริงๆมันมีความใกล้ชิดกันอยู่อะแต่ว่ามันเหมือนกับอะไรบางอย่างมากั้นเราอยู่อะ
ครับ เนาะ
แล้วพอความเป็น BL series ที่มันเป็นอะไรที่คน gen นี้ดูอะแล้วคนหลายๆคนก็เปิดใจให้มากขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันแบบไปสู่สายตาคนได้มากขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ นะบอกเลยครับว่าใครที่เป็นแบบคอแบบซีรีส์นะครับคือแบบดีมากจริงทุกคนต้องดูแน่ๆครับแต่ว่าถามนิดนึงคุณสองคนเป็นคอภาพยนตร์หรือเปล่า
แน่นอนนะ
แน่นอนเนาะ
ผมโตมากับลุงเฉลง
อุ้ย ลุงเฉินหลง
ครับ
นะฮะ
ผมดูแบบตั้งแต่วิ่งสู้ฟัดอะไรแบบเนี้ยใช
ครับผมนะฮะ
่
นะฮะ
เมื่อก่อนแบบ
พี่แจ็คฮะเราเรียกว่าเป็นพี่เฉินหลงแล้วลุงเฉินหลงเนี่ยลุงก่อนลุงก่อนเนาะ
พี่
เราต้องเป็นพี่ใช่ไหมเราต้องเป็นพี่นะ
ครับ พี่ พี่เฉลง
พี่ เฉินหลงนั่นเองนะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งครับของงานในวันนี้ครับ
ครับ โอ้ดีใจมากเหมือนเราแค่มาร่วมงานก็เหมือนกับว่าเราอยู่ในเส้นทางของนักแสดงแบบ ระดับโลกแล้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกดีใจมากๆแล้ววันนี้ก็ได้มาดูหนังกับพี่ๆทุกคนด้วย
ฮะ
ใช่ก็เป็นโอกาสที่ดีมากที่แบบ
นะ
เขาอยู่ในส่วนหนึ่งที่แบบเราชอบอะไร
ใช่ใช่ใช่
ครับ ปกติดูหนัง ด้วยกันบ่อยไหม หมายถึงว่ากับทุกคนเนาะกับทุกคน
อ่า กับทุกคนกับน้องก็ค่อนข้างบ่อยฮะ
ครับผม
ใช่เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบชอบดูภาพยนตร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีช่องที่แบบคล้ายๆกัน
ครับผมนะฮะ
ซึ่ง หนังแอคชั่นก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เก่งชอบอะไรเนี้ยแต่เขาอาจจะไม่ค่อยรู้เพราะว่าปกติไปก็จะเป็นหนังอีกช่องหนึ่ง
ครับ อ่าแต่บอกเลยนะใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
ครับ
น้ำปิงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วปกติ
ใช่
เขาชอบแอบไปดูเอง
จริงเหรอ
ใช่
เขาไม่ชวนหรือไงแล้วเขาจะมา spoil หรือไง
เขาก็รู้อีกทีเขาบอกว่าเขาไปดูมาแล้วอะ
อ่า
เราก็เลยงงว่าเอ๊ะ ไปดูตอนไหนดูเมื่อไหร่ดูกับใครอะไรเงี้ย
อ่า
ก็แต่ว่าวันนี้โอกาสดีที่ได้มาดูเรื่องนี้ด้วยกัน
เก่งครับ
ก็จะได้แบบว่า
ครับ
มีการ complain นะ แต่ว่าวันนี้ยังไงดูพร้อมกันอยู่แล้ว
ไม่ ได้ดูพร้อมกันได้ดูพร้อม
ดูพร้อมกันอยู่แล้ว
ได้ดูพร้อมพี่แฟนคลับด้วย
กัน
นี่เดี๋ยวเรากลับมาที่หนังเรื่องนี้นิดนึงครับกับ
ครับ
The Shadow Edge นะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเพราะจริงๆแล้วที่จีนคือหรือว่าทั้งโลกเนี่ยกวาดรายได้เยอะมากนะฮะ
ครับ ครับ อย่างแรกเลยเก่งรู้สึกว่าคือ การกลับมาของพี่เฉินหลงเนี่ยเป็นการกลับมาที่แบบ ที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ผมรอดูฉากแอคชั่นมากๆเพราะตอนเด็กเราจะมีภาพจำที่แบบการแบบโหนแบบโหนรถบัสอะไรแบบเนี้ยการที่แบบขับมอไซค์หรือแบบการที่แบบมันเป็นแอคชั่นที่แบบเวอร์เวอร์อะไรแบบเนี้ย
ครับ เนาะ ครับ
ก็อยากเห็น ในภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกัน
ครับแล้วพี่เชื่อว่าต้องเข้มข้นอย่างแน่นอนเนาะนะฮะอ่ะสมมติ
ครับ
ให้เลือก นักแสดงสักหนึ่งท่าน ขวัญใจ จะเลือกใครอ่ะให้สองคน เลือกคนละหนึ่งท่าน
โอ้โหเรารู้กันอยู่แล้ว
ว่า
นั่นก็เป็นพี่เฉินหลง
พี่เฉินหลงตอนนี้เลื่อนสถานะจากลุงเป็นพี่แล้วนะฮะพี่เฉินหลงพี่เฉินหลงนะฮะ
ครับ ครับ <laughs> พี่เฉินหลงครับ
พี่เฉินหลงนะฮะ
ครับ
เขาค่อนข้างแบบ
นะฮะ
iconic เลยนะหมาย
เนาะ
ครับครับใช่
ถึงว่า พอเรานึกถึงหนังช่องนี้ประเภทนี้เราก็จะนึกถึงเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ใช่
ก็ยังอยากรู้ว่า มาตรฐานที่มีอยู่เนี่ยเขายังแบบว่า hit the standard อยู่ไหมแล้วแบบ
ครับ
ครับ
ว่ายังทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วรู้สึกแบบ energize ไปกับตัวเขาไหมที่เขาแบบค่อนข้างช่ำชองในแบบหนังประเภทนี้แล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากมาพิสูจน์แล้วก็อยากชวนทุกคนที่อยากดูเนี่ยแบบมาพิสูจน์ด้วยกันว่าพี่เฉินหลงเขายังแบบว่า
ครับ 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 อย่าง
เขายังทำให้เรารู้สึกแบบ
ขนาดไหน
อ่
ใช่แบบ
เนาะ
า
energy มาอยู่หรือเปล่า
ครับแล้วน้ำปิงอ่ะถ้าให้เลือกหนึ่งนักแสดงจะเลือกใคร
ครับ
ก็เลือกคนเดียวกันเนี่ยแหละครับเพราะว่าใช่ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าตัวน้ำปิงเองไม่ได้เชี่ยวชาญมากกับหนังประเภทนี้แต่ว่าพอเรานึกถึงหนังประเภทเนี้ยสำหรับคนแบบทั่วๆไปเนาะที่แบบดูหนังหลายประเภทเลยก็จะ
เฉินหลงใช่ไหม อืม
ครับ
นึกถึงแบบน้าเฉินหลงอะไรเงี้ยซึ่งทำให้เราแบบเขาเรียกว่าเหมือนเปิดใจแล้วกันเพราะว่าเหมือนเราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วพอ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าพี่ๆน้องๆยุคนี้เจนนี้เขายังจะแบบผูกพันเหมือนกับเราไหมแต่ว่าตัวเราเองก็เห็นหน้าแล้วเขาก็เหมือนแบบอุ่นใจอ่ะ
ครับ
เหมือนสบายใจว่าโอเคหนังบู๊ระห่ำเรื่องนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกสนานแล้วก็ดูแล้วก็รู้สึกแบบเออ happy ที่ได้ดูอะไรเงี้ยครับ
ครับผม คุณอยากเห็นฉากไหน หรือว่าคาดหวังว่าอยากให้มีฉากไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างเออ
ผมว่าอาจจะมีฉากที่นอกจากที่เขาจะใช้แบบ กำลังหรือกระบวนท่าไม้ตายอะไรอ่ะ
ครับ ฮะ
ไม่แน่ว่าในเรื่องนี้อาจจะมีการแบบว่าใช้ลูกประคำแบบพ่อครูหรือเปล่า
<laughs> โอ้ย collab เนาะพ่อครู
ในเมื่อ
ใช้รูปประคำในการต่อสู้
พ่อครู
อาจจะเป็นศาสตร์จีน
เหรอ
ไม่แน่
มาเจอกับศาสตร์ไทยหรือเปล่า
ไม่แน่เนาะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
เนาะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ
นะฮะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแต่พี่บอกเลยนะครับว่าในแต่ละฉากคือเข้มข้นมากๆจริงๆ
ครับ
พี่แอบไปเช็ครีวิวมา
อ่า
ในสื่อของช่องทางของที่จีนนะบอกเลยครับคือฉากอลังการมากแล้วแบบใส่โอ้โหความแบบไฮไฟเทคนิคต่างๆคือแบบมันดีมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้ทุกคนนะครับรอติดตามนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่าอย่างที่เมื่อสักครู่ครับทางผู้บริหารได้บอกไปนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้คือภาพยนตร์หรือว่าผลงานของทางประเทศจีนได้รับความนิยมมากๆแล้วก็มีการพัฒนาไปค่อนข้างที่จะสูงมากจริงๆนะฮะถ้าพูดถึงกลิ่นอายของภาพยนตร์หรือผลงานของจีนนะชอบประมาณไหนชอบประมาณไหนทั้งสองคนเลย
ครับ อ่า กลิ่นอายเหรอครับผมนึกถึงการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การขับรถ เพราะว่าเก่งรู้สึกว่าภาพยนตร์ยุคก่อนจะเป็นแบบซีนที่แบบชอบขับรถแล้วก็จะเป็นแบบมุมที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอาซีนเหรอที่แบบ
อ่า
เหมือนบินโดรนแบบกว้าง
เหมือนแบบเห็นมุมตึกเนาะความคลาสสิกเนาะ
ใช่ เสร็จปุ๊บก็จะตัดมาเป็นมุมที่แบบรับแบบรับข้างหน้าอะไรแบบเนี้ยใช่
ครับ อ่า
ใช่คิดถึงแบบนั้นมาก
น้ำปิงนะฮะน้ำปิง
จริงๆน้ำปิงเป็นคนชอบดูแอนิเมชัน
แอนิเมชัน
ใช่ใช่ครับก็รู้สึกว่าจริงๆพอคิดถึงแบบภาพยนตร์ของแบบหนังจีนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แอนิเมชันเขาพัฒนาไปไกลมากพอๆกับแบบฝั่งยุโรปเลยแล้วแบบว่ากวาดรายได้ไปเยอะมากอะไรเงี้ยก็แอบคิดว่าอุ้ยในเรื่องนี้มันจะมีแอบมีการเล่าอะไรแบบเข้ามาแล้วใช้งานภาพอะไรเงี้ยแบบว่าผสมผสานหรือเปล่าก็
ครับ ครับ
อ่า
แอบมีความคาดหวัง
ครับบอกเลยครับว่าจะต้องติดตามอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกสักครู่บอกเลยนะพี่ฝากดูด้วยนะแล้วมารีวิวให้พี่ด้วยนะ
ครับ
ได้ได้
ได้
<laughs> พี่
ได้ครับ
ได้
ติดงานสิอาจจะไม่ได้เข้าชมนะครับยังไงก็ฝากทั้งคู่ด้วยนะครับ
ได้ครับ
สุดท้ายนี้ครับอยากให้ทั้งสองท่านนะครับฝากนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับผมแผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาดูนะครับเพราะว่าเก่งเชื่อว่าเรื่อง production แบบใหญ่แน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้อยู่แล้วว่าแบบระดับ legend แสดงอะมันแบบ มันคุ้มค่าแน่นอนสำหรับราคาตั๋วครับ
ครับผมครับ
ใช่
ใช่ครับก็วันที่ 11 กันยาใช่ไหมครับก็จะสามารถมารับชมกันได้นะครับกับเรื่องนี้ที่บอกได้เลยว่าเราค่อนข้างวางใจในส่วนของแบบงานแบบการฉากบู๊ซีนบู๊อะไรที่มันแบบสวยงามแล้วน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยคือรู้อยู่แล้วว่าเขาถนัดท
ครับผม ครับ
แต่อยากรู้เหมือนกันว่าครั้งนี้เขาจะงัดไม้ไหนมาแบบเล่าเรื่องให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันยังมีความตื่นเต้นอยู่ในนั้นอยู่อะไรเงี้ยครับก็
ครับผม
ฝากด้วยครับกับแผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือดครับ
ครับผม
พี่ๆแฟนคลับของเก่งน้ำปิงก็ใครมาดูแล้วมารีวิวให้ฟังด้วยนะครับ
อ่า
โอเคไหม
โอเคไหม โอเคได้เลยนั่นเองครับวันนี้ครับเราก็พูดคุยกันของปากคอแล้วครับอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเราจะเข้าสู่นะครับในการรอบของการชมภาพยนตร์ไปพร้อมๆกันนั่นเองครับตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วย เดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่าน